สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสจะมา แนะนำบ้านนกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำบ้านนกแบบนี้มา ก็มีนกมาอาศัยอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีละ รอผู้เช่ารายต่อไปนะครับ ก็มาดู บ้านนกแบบใหม่ ง่ายๆเลยนะครับ ไผ่ใกล้บ้านต้องประมาณนี้ นะครับ ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยหนึ่งนะครับ ใหญ่กว่ามือประมาณนี้นะครับ ก็เอามาตัดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าให้ดีก็พยายาม ตัดให้ตันทั้งสองด้านนะครับ แต่ถ้าไม่ตันก็ไม่เป็นไร อันนี้ตันอย่างเงี้ยไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาอะไรอุดเข้าไปหน่อยก็ดีนะครับ ก็เป็นจริงๆเป็นข้อดีนะครับ ระบายน้ำระบายอะไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็เจาะช่องอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สิว ผ่านี่ก่อนแล้วก็สิวเจาะ แล้วก็แต่งขอบให้มันดูดีๆนะครับ แล้วก็เอาไป แข <coughs> วนกับต้นไม้ แนวนี้นะครับ แนวตั้งเงี้ย เราเจาะให้มา ค่อนมาทางด้านที่เราจะตั้ง ก็คือด้านล่างหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าถ้ากลางเกินไปเนี่ยนกมันก็จะดูสูงไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปถามนกนะครับว่า อันนี้เราเดาเอาว่ามันควรจะค่อนมาทางด้านล่างเนาะ แต่จริงๆอาจจะตรงกลางก็ได้ นกอาจจะชอบตรงกลางก็ได้ ใครจะไปรู้นี่ต้องถามคนที่จะมาเช่าอยู่นะครับ นกมันก็จะเอาหญ้านะครับ มา อัดกันในนี้ แล้วก็ ถือว่าเป็นรังที่ลงทุนน้อยที่สุดนะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะมาอยู่จริง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาดูนะครับว่ามันมีอยู่จริงไหมมันจะมาอยู่จริงไหมนะครับนก ตอนนี้แม่นกไม่อยู่นะครับ เพิ่งบินออกไปสักครู่นี่เอง เราก็มาดูว่าแบบนี้ จะมีนกไหม เห็นไหมฮะไม่กล้าเสียงดังครับ ก่อนที่ <coughs> จะเอาไปติดตั้งหน้างานจริงเราก็เสริมออปชันเล็กน้อยนะครับ ในการไปหาใบไม้แห้งนะครับหญ้าแห้งนะครับ ที่นกชอบใช้ทำรังนี่แหละ ยัดเข้าไป อันนี้ผมก็เอามาจาก รังเก่าที่มันตกอยู่แถวๆ ใต้ต้นไม้นะครับ ไม่มีลูกไม่มีอะไร ก็เอามาฉีกๆใส่เป็นออปชันนะครับ เหมือนซื้อเตียงให้ก่อนนะครับ ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ในเมืองอาจจะหาต้นไผ่ยากหน่อยเนาะ แต่ แถวบ้านนอกครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ทำรังนกแบบง่ายๆนะครับ ใช้ได้ ใช้ได้จริงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปติดตั้งนะครับ นั่นก็จะเห็นว่าแม่นกมาป้อนอาหารให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตามที่เราได้เห็นเนาะ งั้นก็ ทำการติดตั้งใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังใหม่ทางขวา แล้วก็ อยู่ในพุ่มไม้ โน่นอีกอันหนึ่งนะครับไม่เห็นเนาะจากตรงนี้ เดี๋ยวจะติดตั้งเพิ่มอีกประมาณสัก5อันที่แถวๆตรงนี้นะครับ เพราะว่า ทำ <laughs> ตัวนี้ครับ นกชอบมาเล่นน้ำตรงอะไรนะกระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องอะไรนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่างบัวอ่างบัวนั่นแหละผมเอาก้อนหินใส่ให้มันตื้นๆแล้วก็น้ำใส ร้อนๆมานกมาเล่นน้ำกันนะครับแล้วก็มากินน้ำแล้วก็มาเล่นน้ำมาอาบน้ำกันเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับต่อวัน ก็ถือว่าแถวนี้เป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะ สะดวกสบายกับนกครับ ก็สร้างรังให้มันอยู่เนาะสนุกดีครับ ครับอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะมีบริเวณที่นกมาอยู่เยอะๆนะครับ ก็ เป็นอ่างนี่นะครับอ่างบัวเนาะ ก็พยายามใส่ก้อนหินให้ประมาณนี้นะครับประมาณให้นก ลงเล่นได้นะครับ โอ้หมด โอ้หมด โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนร้อนๆนี่นกจะมากินน้ำเนาะหิวน้ำเหมือนคนนั่นแหละ แล้วก็ตอนเย็นๆมาก็จะพบว่ามาเล่นน้ำกันเยอะแยะนะครับไว้วันหลังที่มาเล่นถ่ายให้ดู เหยียบใส่มด โอเคนะครับ